อ่ะสบายดี มื้อนี้มาเข้าห้องอัดนะ นี่ปาโดเรคคอร์ด เดี๋ยวให้อาจารย์ผู้กำลังอัด หนุ่มเซระนองสาวเซระนองอยู่นะฮะ ธิดาเซระนอง
อ้ายหอบความช้ำมาเซละนอง
ป้าบันนี้ ตาเจ้าเล่าบันนี้ กับผลงานเพลง ผลงานเพลง
เพิ่นเพิ่นซื้อ
ผู้บ่าวหน้ากายอะไรครับ
บ่บ่าวนากาย
แฟนเก่าเมืองคูนคำ
ผู้บ่าว อ๋อ แฟนเก่าเมืองคูนคำเอาเป็นบทเพลงเกี่ยวกับแขวงคำม่วนเนาะ
แม่นแล้ว
ไปเข้าไป ไปเข้าไปเลย เอาเป็นการเข้าห้องอัดนะฮะเทือแรกของเพิ่นนี่
คนละประเทศเลย
เอานากายอย่าเฮ็ดใจดำ ผ่านมาคุณคำแวะแน่เด้ออย่าใจดำลา
เออ น่ะดีแล้วเมื่อกี้นะ
ย กะหูอยู่ดอก ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจหักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บ่แค่ดอกแค่แฟนเก่า
ได้หมดเลยเส้นนี้ อ้ายหอบความช้ำมาเซละโน หลายปีหม่นหมองจากสาวไทยเศร้าใจรำพัน ขอขออีกรอบนึง
ได้ครับ
ขออีกรอบนึง
อ่ะสบายดี มื้อนี้มาเข้าห้องอัดนะ นี่ปาโดเรคคอร์ด เดี๋ยวให้อาจารย์ผู้กำลังอัด หนุ่มเซระนองสาวเซระนองอยู่นะฮะ ธิดาเซระนอง
อ้ายหอบความช้ำมาเซละนอง
มีเสียงหมาดข้ออะไรจังเลย
เลย
นี่นี่นี่โย
ไม่กินน้ำกินตั้งแต่อัน
ฮะ
ยาโคลิดอน
เอาอาจารย์ผู้นะฮะ
บ่
กับผลงานเพลง เซระนองนะฮะ ในแบบฉบับของภูศรีวิไล อัดกำลังอัดกันเลยฮะ สดๆเลย
อ้ายหอบความช้ำมาเซละโน หลายปีหม่นหมองจากสาวไทยเศร้า ใจรำพัน ฐานะเป็นเหตุ
โอเคปะ
อ้ายหอบความช้ำมา
ทางนี้ใส่ดนตรีกัน
เซละโน
ใส่เสียงพิณ เสียงกีตาร์
หลายปีหม่นหมองจากสาวไทยเศร้าใจรำพัน ฐานะเป็นเหตุเฮ็ดให้เฮาต้องพลากจากกัน
ม้วนครับม้วน
ด้วยพ่อแม่ โอเคโอ
ได้ปะ
โอเค เดี๋ยว
เค
โอเค
ผมให้เบิ่งนี่ฮะ
แต่ว่าไอ้จะตัดออกตั้งแต่แค่นี้เด้อ
นี่พิณนะ
ฮะ
หลายปี
พิณนี้เป็นลายไม้ฮะ
หม่นหมอ งจากสาวไทย มาเศร้าจะเอาตัวเก่าได้
พิณเป็นพิณไฟฟ้า
อ้ายหอบความช้ำมา เซ
แต่เป็นไซส์ไม้อันนี้ไม้
ละโน
ตู้หัวดิ ตู้หัวนี่เอาไม้เลื่อนเก่า
เอาเดี๋ยวจะได้เบิ่งอาจารย์ภูกำลังอัดนะครับ
จะว่าดีป่ะ
กำลังบันทึกเสียงนะฮะกำลังบันทึก
เขาศูนย์เก่าก็ได้เลย
ส่วนเจ้าบ่ได้ก็เอา
เสียงที่ห้องอัดนะฮะ
หลายปีหม่นหมองจากสาวไทย
อ่ะต่อไปก็น้องปรารถนานะฮะจะเข้าไปในผลงานเพลงของ
จาก
อหย่างก็คือ
สาวไทยเศร้า
สาวอย่างก็ สาว
ใจ
โอ้สาวนากายละ เอาถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งสาวนากายสาวนากาย กับสาวขมวนเออ สาวเมืองนากาย ปาโด
หลายปีหม่นหมองจากสาวไทยเศร้าใจรำพัน ฐานะเป็นเหตุ
อืม
เดี๋ยว
อัด
กระสันคอยขอหาเงินเสาใจลำพันใหม่ ละโน ละ
ก็สั่นหัวเอาอันเก่าซะ
อันเก่า
เจาะเจาะไอ้มองจากสาวไทยไปเลย
เออ
มันจังสีซ้ำกันนะ
อืม ต้องมันต้องอึมนะครับมันต้อง
ไอ้
เอา ใกล้จะคลอดแล้วนะครับสำหรับผลงานเพลงของไอหอบความซ้ำมาเซละนอง
ไอ้หอบความช้ำมาเซละโน หลายปีหม่นหมองจากสาวไทยเศร้า ใจรำพัน เอาไว้ไว้
อาจารย์เอาฮ้อนบ่ครับ
ข้อหนึ่งเหนียว
เหนียวเลยวะ
ไอ้หอบความช้ำมาเซละโน
พระครู
หลายปีหม่นหมองจากสาวไทยเศร้า ใจรำ
ป้าบันนี้ตาเจ้าเราบันนี้ กับผลงานเพลง ผลงานเพลง
เพิ่นเพิ่นซื้อแทน
ผู้บ่าวหน้ากายอะไรครับ
บ่บ่าวนากาย
แฟนเก่าเมืองคูนคำ
ผู้บ่าว อ๋อ แฟนเก่าเมืองคูนคำ เอาเป็นบทเพลงเกี่ยวกับแขวงคำม่วนเนาะ
แม่นแล้ว
ไปเข้าไป ไปเข้าไปเลยเอาเป็นการเข้าห้องอัดนะฮะทือแรกของเพิ่น นี่ ห้องอัดนี่ก็จะเข้ามาก็จะเงียบไปจักหน่อยนะ ข้างหลังนี้เป็น เกี่ยวกับ เอ่อการเอ็ด เอ็ดเพลงอ่าเราก็จะได้เรียนรู้นะว่าการเอ็ดเพลงเป็นอย่างไร
เนาะ
มืออาชีพนี่คือมืออาชีพ อันนี้อาจารย์ผู้เลือกให้ก็คือเป็นผลงานเพลงแรกที่ซื้อเอาแบบ easy easy ยังตั้งรักมึงบ่ได้เนาะ ตั้งรักกันยังบ่ได้เลย เอาใส่หูฟัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาทางนี้หน่อยอย่าอย่าเพิ่งใส่หูฟัง
อย่าเพิ่งเสียงหูฟัง อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน อันนี้เจ้าของนะฮะเจ้าของ
อ่าใส่เลย
ปาโดมิวสิกนะฮะ อยู่เอ่อไซยบุรีนะครับอำเภอท่าอุเทน อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับกับผลงานเพลง ใหม่นะครับใหม่นะครับแล้วก็ต้องใส่ดนตรี
ไม่แน่นอน
น่าจะแล้วไม่ภายในมือนี้เนาะเฮากระทาเบิ่งอยู่ว่าจะเป็นจังใดจังใดกระทาติดตามน้องปรารถนานะครับกับผลงานเพลงแฟนเก่าเมืองคูนคำเนาะ
สาวงามเมืองคำม่วน
สาวงามเมืองคำม่วนแฟนเก่าคูนคำบอกครับอาจารย์ แฟนเก่าคูนคำอาจารย์แต่งเซตเมื่อกี้นี่ฮะ <laughs> ใส่ดนตรีกับเมื่อกี้นี่ทุกอย่างเมื่อกี้หมดเลยเอาเป็นการ ทดสอบนะฮะเพลงแรกนะครับจังใดก็ขอให้มี เอ่อบทเพลงเป็นของเจ้าของนะครับแล้วก็ผลงานเพลงที่สองก็น่าจะตามมา เร็วๆนี้
อยู่อันนครพนมครับเว้ย
เอาเดี๋ยวพร้อมเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ปิดนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นห้อง
ข้างในก่อนจัดที่ข้างในก่อน
เป็นห้องนี้เนาะน้องบ้านเนาะเป็นห้องเก็บเสียงนะอันนี้ห้องเก็บเสียงแล้วก็ มีลำโพงให้แต่เฮาจะบ่ได้ยินดอกเฮาสิได้ยินอยู่มองหูหูเพิ่นแล้วตัวนี้ก็มีตัวกันยังตัวว่า ตัวกันเสียงลมอันนี้นะเหมือนกันน้ำลายเลยกันเสียงลมเวลาเฮาเพ้อเพ้อเพ้ออันนั้นมันจะบ่มีเสียงเบียดตุบๆใส่ เอา โอเคอาจารย์ผู้กับเพลงกับม้วนมากเลยเนาะสาวเซรนอง สาวเซรนองเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างนอกครับ โอ้ใส่ดนตรีแล้วใส่ดนตรีแล้ว อ่าเดี๋ยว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 ดนตรีจะมาดนตรีจะมาเอาเฮาต้องออกไปสักก่อนนะฮะ
อย่าเฮ็ดใจดำ
เอาบัดทีนี้
โอเค
เอาไปครับไปเบื้องข้างนอกครับ อืม เอาละฮะกับผลงานเพลงแรกนะครับจากค่ายศรีวิไลนะฮะปรารถนาศรีวิไลอันนี้ อาจจะบูฮูนะอาจจะเซอร์ไพรส์กันเลยนะฮะเซอร์ไพรส์กันเลย ดนตรีเข้ามาแล้วฮะ ดนตรีสดๆจากอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ภูศรีวิไลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้บ่าวนากายอย่าเฮ็ดใจดำ
นั่น
นะ
ผ่านมาคุณคำแวะแน่เด้ออย่าใจดำลาย
คือวะ คืออยู่บ่ล่ะ
นั่นดิไปทางเพิ่นกันบอกไง
กะหูอยู่ดอกว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจฮักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่
คือเพลงเล่าแล้ว
บ่แค่ดอกแค่แฟนเก่า แต่บ่ได้หวังอีหยังเดล่ะ
ถ้าอยู่ข้างประตูสิงาม กระจกข้างประตูอะ
ขอแค่ผ่านมา
ไปถ่ายถ่ายตรงนั้นได้ถ่ายไปเลยมันบ่เข้า
กะแวะแน่สำนั้นละเอา ก็คนเคยฮัก จึงยังหวังดีคือเก่า
จะติดไฟให้จะได้
บ่คิดมังหัก
ไม่สะท้อน
อ๋อ
อายกับเขา เป็นแค
<laughs>
ชัดขึ้นไหม
่น้องสาวก็พอ ทะเบียนรถจอกอ คำม่วนน้องจำได้ดีเห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายทีทางเลขสิบสองที่น้องเคยรอ
ได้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 
สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอ เป็นหยังสิจำบ่ได้ละนอ ติดเองกับมือจำได้ทุกคำ ผู้สาวคูณคำยังจำทุกอย่าง เคยเจ็บกะสร้างบ่ได้หวังดึงอายกลับลำ
ว่าแฟนเก่าสาวบ้านคูณคำ ว่าแฟนเก่าสาวบ้านคูณคำ มันจะมันจะ ว่าแฟนเก่าสาวบ้านคูณคำเป็นจังใดสำบายดีบ่ อ่า <coughs> ทุกทุกอย่างกำลังจะลงตัวแล้วตอนนี้กำลังจะลงตัว อ่าเอาใหม่อีกรอบนึง ขอบคุณคุณธันวาครับอายชนะพงษ์เอ้ย เจ้าเตรียมตาเชียร์ได้อายเด้อแฟนเก่าคูณคำได้บัดจากจากบุรีรัมย์เปลี่ยนมาเป็นคูณคำ
<laughs> จากบุรีรัมย์ข้ามไปเลยครับข้ามโค้งไปเลย
ตามไปฟากฟังโขงเลยบัดเพราะเอาสาวฟังโขงมาลอง
นั่นแหละ กลับบ้านเพิ่นเลยครับวันนี้ <laughs> เอา สิได้ตามไป
เออ
เอส เอ็ม วี
คนละประเทศแล้วบัด
คนละประเทศเลย
ผู้บ่าวนากายอย่าเฮ็ดใจดำ ผ่านมาคุณคำแวะแน่เด้ออย่าใจดำลา
เออ น่ะดีแล้วเมื่อกี้เนาะ
ย กะหูอยู่ดอกว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจหักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บ่แค่ดอกแค่แฟนเก่า
ได้หมดเลยเส้นนี้ เส้นคำกับต้นไม่ใช่
แต่บ่ได้หวังอีหยังเดะละ
อืม
ขอแค่ผ่านมา
ไม่แฟนเก่าคูณคำ
กะแวะแน่สำนั้นละเอา ก็คนเคยฮัก จึงยังหวังดีคือเก่าบ่คิดมางหักอายกับเขา เป็นแค่น้องสาวก็พอ ทะเบียนรถจอกอ คำมวนน้องจำได้ดีเห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายทีทางเลขสิบสองที่น้องเคยรอ สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอเป็นหยังสิจำบ่ได้ละนอ ติดเองกับมือ
เอาละฮะ
จำได้
เอาโอเค ก็จะต้องอัดกันจนกว่าจะลงตัวเลยนะฮะ เอาปราโดซอนมีนะครับเรคคอร์ดปราโดซอนมีเรคคอร์ดนะฮะ กับเอ่อ การร้องเพลงนะครับของน้องปรารถนานะครับกับ น่าจะได้ร้องเพลงนะฮะของอาจารย์ภูศรีวิไล ก็ตอนนี้กำลังร้องอยู่แหละนะครับแต่น่าจะออกมาเป็นบทเพลงกะ สักพักนึงแล้วต้องเก่าน้องปรารถนาซะก่อนนะครับให้ให้คีย์ทุกอย่างมันเข้านะฮะ โอเคครับลงตัวนะฮะเอา โอเคครับ ปาดูซอนมีเลคคอ อ่าเรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นจังได เพลงไหนฮะ
คือ
คือวะได้วะ
คือถือว่า
ต้องขอบคุณอาจารย์ผู้ครับ
ถือว่าจิตใจสงบ
ต้องขอบคุณอาจารย์ภูครับ
เข้าใจอาจารย์ผู้ก่อนอื่นหมด
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์ภู
เลย
ครับผม
อาจารย์ภูก็เกาอย่างไรครับเกาหัวอย่างไรเอาเอาได้บ่ได้เนาะ
จนหัวงอกขึ้นก็มองเนาะ
เนาะ จนหัวงอกแต่ว่าตะกี้อาจารย์ผมมีหัวงอกนะ
บ่มีเลย
อืมหลังจากห้อง
โอ้
เออ
เพลง
ขาวเลย
เพราะเขาห้องอัดมาคุ้มน้องปาดใส่หัวขาวจนพอนเลยตอนนี้
<laughs> หัวขาวเลยเอา
โอ้
เอาศิลปินค่ายโพโลนะครับเดี๋ยวถ้าติดตามนะฮะรอติดตามชมผล
มิวสิกครับโปโลมิวสิกครับ
ตามเด้อ
งานผลงานเพลงฮักสาว
อืม
เฮ้ยโมเมนต์
แฟนเก่า
แฟนเก่า
แฟนเก่าคูณคำ
อ่าแฟนเก่าคุณครับ
แฟนเก่าเมืองคูณคำ
เพื่อนเอิ้นแฟนบ่หรือผู้บ่าว
ผู้บ่าวเก่า
ผู้เบาเก่าแฟนเก่า
อืม
ผู้บ่าวแ
ก็ได้
แฟนเก่าเลยเนาะ
ฟนเก่าก็ได้
แฟนเก่าก็ได้ผู้เบา
อ่าแฟนเก่าคุณคำ
ผู้บ่าว
เก่า
มาละ
เก่าเมืองคูณคำโอ้โหไปได้แฟนเก่าอยู่พูนคูณคำจะดน <laughs> ย่างไปย่างมาได้แฟนเก่าอยู่คูณคำซ้ำบัดนี้ <laughs> เอาขอบคุณอาจารย์
แฟนเก่าอยู่คนคำ พี่น้องเด้อโดยเฉพาะพี่น้องอยู่ฟังสปปลาวครับเฮาอย่าลืมสนับสนุนกัน น้องปราดครับเป็นสาวงามเมืองคำมวลเมืองคำมวล
ครับ กดไลค์กดแชร์ เมืองคำมวลครับ
อ่าเฮาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมซอยกันสนับสนุนนะครับน้องปราดนะครับเข้ามาอยู่ที่ค่ายโพโลมิวสิกครับครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นคือเพลง
ครั้งแรกเลย
นะครับเป็นเพลงเพลงแรกในชีวิตเลย
สั้น <laughs> สั้นว่าสันเข้ามาห้องอัดอุ้ย
อ่าพี่น้องรู้ป่าว่าร้องกี่เที่ยวกี่เที่ยวก็ยังสั่น
สั้น
นะครับเนื่องจากว่าเขาน้องบ่เคย
อืม
อ่าบ่เคย
เป็นเพลงแรก
ยังใหม่
นี่เป็นเพลงแรกในชีวิตเลย
ในชีวิต ที่เป็นเพลงของเจ้าของเลย
อ่าที่เป็นเพลงเจ้าของ
เออเพลงของเจ้าของเลยบัดนี้
อย่าลืมซอยกันเด้อพี่น้องฟังสปลาวนะครับแล้วก็
ครับ
อ่าพี่น้องของน้องปาดสาวคำมวลสุคนนะครับโดยเฉพาะเขาต้องอาศัยคนดังเนี่ยพูดครับคนดัง
ครับ โอ้เราดังเราเอาเมื่อกี้นี่ย้างกายเพิ่นเพิ่นบุคุยน้ำเมื่อกี้นี่โอ้ดังแล้ว
สวัสดีค่ะ เอา
ดังข้ามขึ้นตัวนี้
ดาวหางขึ้นเดีย
เดี๋ยวสักมืออาจจะขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ
บ่ได้ต้องขออนุญาตก่อน
ประตูขออนุญาตครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผม
นะ ไปกินข้าวค่
ต้องมีใบ
น้องฮันนี่น้องฮันนี่นะฮะน้องฮันนี่
ะ ส่งกำลังใจให้อุ้ยเก่งน้ำน้อง
เก่งเนาะ
น้องเก่งมาก
ฮันนี่ก็เก่งฮันนี่ก็เก่ง
ไม่ทำไมฮันนี่ไม่เข้ามาฟังไม่ใช่ไม่อยากเข้ามานะ
อืม
แบบที่ตนแหม้น้องเข่ง
แล้ว
<laughs> น้องโดนห่อเข่ง
เออนั่นแหละ
ธรรมดา
คือกันนี่นี่นี่
แต่น้องผ่านมาได้
สองคนแล้วค่ายนี้มี
ปลอดภัยดี
อืมฝากน้องป่าด้วยนะคะ
สองนะฮะ โอเคเอาฝากน้องปาดรอติดตามผลงานเพลงเร็วๆนี้นะครับ
ใจหลายๆเข้าใจก็อื่นเข้าใจอาจารย์
ครับ
จากอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ
ผู้นี่แหละ กันเล่าก็ให้โอกาสเขาก็ไม่ได้มาฮ้องนะเพลง
ครับผม อืม
ผ่านอาจารย์ภูได้กับสุดยอดแล้ว
อืม
แม่น
นะปรมาจารย์
ก็
ต้องขอบใจอาจารย์ผู้
ครับผมก็เดี๋ยวถ้าหากว่า อ่ามันมีตำหนิหรือว่ามีอะไรที่มันมันขันแผลใหญ่หลายเขากะจังขอที่ว่าแก้ถ้าแผลไม่ใหญ่ก็ก็ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม
อืมก็ให้พี่น้องรอติดตามรับชมเพลงแฟนเก่า
โอเค
คูณคำ
แฟนเก่าคูณคำ
นะครับว่ามันจะเป็นเรื่องเล่าแบบใดพี่น้องอย่าลืมติดตามอย่าลืมรับชมรับฟังเดี๋ยวเราจะทำ เอ็ม วี กันแบบแบบ
บ้านๆของเราเองนี่แหละ
บ้านๆเลยครับอืมทำ เอ็ม วี กันเร็วๆนี่แหละ
เดี๋ยวพาไปเมืองนากาย <laughs> แถวๆนี้แหละ
แต่เพลงนี้นี่ไม่น่าจะเกินหนึ่งอาทิตย์ครับได้ฟัง
ครับ
เพราะว่าเขาลงไล่สดลงไล่อย่างเขาไว้ไว้เบิดแล้ว
ครับ
ไล่สดไล่อย่างเขาลงไว้เบิดแล้วเพียงแค่เขาไป mix ใหม่ซื่อๆ
ครับอาจารย์
นะครับเพิ่ม mix mastering ใหม่ นะครับไม่น่าจะเกินหนึ่งอาทิตย์เนาะนะครับอ่ะฝากพี่น้องได้กันแล้วกันครับผม
ครับ ไป ไปไปกินข้าวครับอาจารย์ครับ
ครับผมครับผม
ไป บ๊ายบายบ๊ายบายไปกินข้าวไปกินข้าวขอบคุณปาโดซอนมีนะฮะปาโดซอนมีเรคคอร์ด
พ่อพ่อโนบอกว่าสู้สู้ให้นี่
ออกมาข้างนอกฮะ ได้ยังกินเนาะ
ขอบใจตากล้องไอแพดผู้ดำ
โอ้ขอบใจขอบใจขอบใจนี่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 
ขอบใจ
ปาโดซอนมีเรคคอร์ดนะครับปาโดซอนมีเรคคอร์ดอ่า
อัน
กะ ก็เป็นอาจารย์นะเป็นอาจารย์ด้วยกันนี่อาจารย์ด้วยกันมื้อนี้เฮากินข้าวเฮือนอาจารย์นะ ปะ
เรียนเชิญครับกินข้าวน้ำกัน
โอ้ ปาดคือเป็นตาแซบแท้ลาบัดนี้โอ้โห ปลาส้มอืมอาจารย์ครับแนวมักอาจารย์ทั้งเบิดเลยครับนี่ เอากินข้าว
ไป
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ว่าแนวแซ่บที่สุดคือนี่นี่นี่
โอ้ได้แนวกินลายแท้เนาะมื้อนี้เนาะอันนี้
โอ้
เอ่อไทยบ้านเอ่อไซยาบุรีเนาะอันนี้เขาเวิร์นไซ
เห็นคน
อันนี้ อันนี้ตำบลไซบุรีตำบลไซบุรีอันนี้บ้านบ้านอย่างครับบ้าน บ้านตาปากน้ำอ๋อตรงข้ามกับเมืองหินบูนเลยตรงข้ามกันเลยเมืองหินบูนนี่ข้ามไปนี่ก็หินบูนเลย
นั่นละนั่งปั๊บคุณนี่นั่งนี่
เอามื้อนี้กินข้าวกันครับ
ไอ้
ครับผม
มานั่งก่อน
โอเคครับโอเคครับอ้าวนั่งก่อนมานี่
ไปผู้หน่อยไปแห้งเฮีย
เอามาครับ มาครับอร่อยไหมครับน้องฮันนี่
อร่อยมากค่ะ
น้องฮันนี่ศรีวิไลนะครับ
คนดังคนดังส่งลงถ่าย
คนดังแล้วโอ้เพิ่นลงคลิปเป็นหมื่นเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นพุ่นอ่ะกระดักกระดอแท้โอ้ เอา
ยังกับท่านนี่นี่ละ
แซ่บป่ะครับอาจารย์ครับ
อร่อย
แซ่บครับสุดยอด
แซ่บนะครับ แซ่บนะครับผม
ครับผมแซ่บแซ่บ
แซ่บแน่นอนเลยมื้อนี้มีป่นกบเนาะ
ครับ
อืม ปนกบปนผัก
ป่นกบปลาสม กินกันจังซี่แหละมันจึงแซ่บครับ
สมพักเสียน
นั่งกินผู้เดียวมันบ่แซ่บต้องกินกันหลายๆคนจังซี่
ไปเฮา อันนี้
แล้วก็อันนี้ทอดไข่
ทอดไข่จากเชฟกระทะรู้
โอ้กระทะรู้กระทะรู้เลยบ่ครับรู้รู้เลยเนาะ
ครับ เกือบมาแล้วเนี่ย
นี่สมสมพักเสียนสมพักเสียนอันนี้อันนี้ ตอนเฮาอยู่เมืองนอกเนาะกับข้าวเฮากะบางเทื่อเอาไปกินก็บ่ต้องหลายก็ได้ครับ
แม่นครับ
มันจึงแย่งกันคักม่วน <laughs> กินหน่อยๆเออ
ปีปลามือหนึ่งนั่นพี่แกเนาะ
ปิ้งปลากันน้อยๆมื้อนั้นก็โอ้แซ่บเออ
ผู้ใดสิยิบตัวนี้ก็
เฮาต้องอ่านั่นแหละตัวใหญ่โพดอืมตัวใหญ่โพดตัวใหญ่โพด
หิวเขา
อ่ะกินข้าวครับมานี่
มามามา